เพนเด่น ขณะนี้มึงอยู่แล้วไป ไปไปไป ไป ไปของพรุ่งนี้ไว้มาเร็ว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 
ไม่ใช่ผมอยู่ไหนไม่รู้
ต้องเอาพรุ่งนี้เขาเอาครับทุกคนตอนนี้นะครับเรานะครับผม ไม่สามารถที่จะนอนตรงนั้นได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในกระท่อมร้างแห่งหนึ่งซึ่งวันนี้ผมก็มากับน้องเด่นนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ
ครับผม ครับผมน้องเด่นจากช่องคนแบกเป้นะครับผม
ครับผม
วันนี้นะครับผมกับน้องเด่นเนี่ยจะมานอนในกระท่อมที่อยู่ใกล้สุสานม้งหรือเอ่อยังไม่ใช่สุสานทีเดียวนะครับเคยมีชาวม้งเนี่ยเอาศพ
อืมใช่
เด็กสิบเอ็ดขวบเนี่ยมาฝังไว้ใกล้ๆกับบริเวณกระท่อมแห่งนี้นะครับ
ใช่ครับ ประมาณสองคนครับผม
สองสองคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมอ่าคราวที่แล้ว <laughs> น้องเด่นมานอนเนี่ย
ครับก็
ก็โดนรบกวนทั้งคืนเลยนะครับผม
โดนลบ ใช่
คืนนี้นะครับน้องเด่นกับผมก็จะมานอนอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าจะดูว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของคนที่อ่าอยู่ใกล้ๆละแวกแห่งนี้แห่งนี้หรือเปล่าแต่กระท่อมตรงนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านคนสักทีเดียวนะครับต้องเดินมาสักประมาณเกือบชั่วโมงนะครับกว่าจะถึง
ใช่ครับมัน โหไกลอยู่ครับไกลอยู่
นะครับนี่สังเกตได้จากกระเป๋านะครับระหว่างทางที่เราเดินมาก็นะครับฝนตกนะครับผมช่วงเวลานี้ตอนนี้นะครับฝนก็ได้ตกมาเรื่อยๆเลยนะครับไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมกับน้องเด่นเนี่ยขออนุญาตนะครับผูกเปลก่อนนะครับผมแล้วก็จะนอนฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็นอนสังเกตการว่าจะพบเจอสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับผม
คนเยอะ ใช่ครับ ครับ
ไปครับ
บรรยากาศน่ากลัวมากเลย <laughs> ก็คราวที่แล้วเนี่ยผมว่าผมมานอนนั่นแบบเหมือนว่าผมคิดเองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ฝนตก
เหมือนกับว่าผมเจอเหตุการณ์แบบ ไม่คาดฝันอะ
อืม แล้วมันมันเป็นยังไงคืนนั้นอ่ะ
คือนั่นน่ะมันเหมือนกับว่ามีคนวิ่งบนหลังคาก็แก๊ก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 แล้วก็มีคนมาดึงขา แก๊ก แต่ไอ้ช่างนั้นน่ะผมถ่ายไม่ทันไงก็เลย
ไม่ได้ถ่าย
อืม
ไม่ไม่มีในคลิปใช่ไหม
ไม่มีในคลิปเลย แต่ก็จะมาเรารู้อีกรอบหนึ่งไง
อืม ดูสิเป็นสัตว์หรือเปล่าใช่ป่ะ
เป็นสัตว์หรือว่าเป็นคนมาแกล้งหรือเปล่า
ครับผมตอนนี้เราก็ผูกเปเสร็จแล้วนะครับฝนนี่ก็ยังตกอยู่เลยนะครับ ก็มาทั้งลมทั้งฝนนะครับผมลมเนี่ย จะพัดมาค่อนข้างที่จะรุนแรงเป็นระยะระยะเลยนะครับแล้วก็ฝนก็มาเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเป็นระยะระยะเช่นกันนะครับอากาศเนี่ยณเวลานี้ก็เย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนเลยนะครับแต่ว่า <laughs> สภาพ กระท่อมหลังนี้นะก็ดูว่าน่ากลัวอยู่นะครับในเวลากลางคืนกระท่อมหลังนี้นะครับที่เขามาทำเอาไว้เนี่ยเขามาทำไว้มามาไล่ทำไร่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มานอนกลางคืนเห็นคนที่นี่เขาบอกว่ากระท่อมหลังนี้
น่ากลัวครับ
น่ากลัวกลางคืนนี่จะไม่มีคนนอนนะครับ
ใช่เพราะว่า
ถ้าถ้ามีก็มากันหลายคนอ่ะจะประมาณนั้นนะครับ
ใช่เจ้าของเจ้าของนอนไม่ได้ไงก็เลยหนีกลับ
ใช่ครับผมเพราะว่ามัน
แล้วก็อีอย่างมันอยู่ใกล้
มันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้สุสานมงนั่นเองนะครับคือ
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม ท้องสั่นเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทัก มันอยู่ใกล้สุสานมงนั่นเองนะครับ อยู่ใกล้สุสานมง ผมขอเล่าในเปดีกว่านะครับ ไม่ไหวแล้วครับ คือกระ กระท่อมหลังนี้นะครับอยู่ใกล้สุสานมง อ่าซึ่งเป็นเด็กอายุประมาณสิบเอ็ดขวบนะครับสอง สองศพนะครับ ขอนอนหน่อยเด้อ ขอนอนเฉยๆ ขอนอนหน่อยเด้อไม่ได้มาลบหลู่เด้อ เอาเป็นว่าผมค่อยเล่า
เฮ้ย อะไรพี่หนุ่ม
เพนเด่น ขณะนี้มันอยู่แล้วไป ไปไปไป ไป ไปของพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ
พี่หนุ่มรอผมด้วย
เร็ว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 
ไม่ใช่ผมอยู่ไหนไม่รู้
จะเอาพรุ่งนี้ค่อยเอา
ไปไป พี่หนุ่มรอผมด้วย พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม อันนี้เกิด
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเรานะครับผม ไม่สามารถที่จะนอนตรงนั้นได้นะครับซึ่งผมเนี่ยเห็นคนเดียวนะครับเห็นมือขาวๆเนี่ยมาจับเสาบ้านไอ้ตรงที่ข้างไอ้ข้างที่ผมผูกเปลนะครับไม่รู้ว่าในกล้องนี่จับได้หรือเปล่านะครับผมจริงๆแล้วสิ่งลี้ลับแบบนี้นะครับจะเป็นเรื่องพงเรื่องผีก็ตามนะครับกล้องเนี่ยจะจับไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ผมเลยถึงได้ชวนน้องเด่นเนี่ยออกมานะครับรีบออกมาเลยผมเห็นจริงๆผมไม่ได้บอกนะณเวลานั้นนะครับผมผมเพิ่งมาบอกเมื่อสักครู่นี้เองนะครับว่าผมเนี่ยเจอแขนสีขาวเนี่ยเหมือนแขนคนนะครับแต่ว่าขาวซีดมากแล้วเบลเลอร์เลยนะครับ คือแขนเนี่ยใหญ่มากนะครับผมนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยมันไม่ใช่นิ้วมนุษย์แน่นอนนะครับ ผมถึงได้รีบเพ่นออกมานะครับผมส่วนข้าวของของผมสองคนเนี่ย
ใช่
ทิ้งไว้ที่กระกระท่อมร้างแห่งนั้นนะครับผมก็มันอาจจะเป็นเพราะเรามาเนี่ยมันแสดงถึงการลบหลู่หรือเปล่านะครับแต่โดยเจตนาเราสองคนไม่ได้ลบหลู่อะไรเลยนะครับ เราแค่จะมาพิสูจน์ในคืนในสิ่งที่น้องเด่นเจอคืนนั้นว่า สรุปมันเป็น เสียงนี้เกิดขึ้นจากสิ่งลี้ลับหรือว่าเกิดเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์กันแน่นะครับแต่สิ่งที่ผมเจอเมื่อกี้มั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่นะครับตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปนะครับต้องเดินไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับกว่าจะถึงตัวชุมชนที่เขาทำไร่กันอยู่ที่นี่นะครับ ก็ ส่วนประวัติของ ความเป็นมาของกระต๊อบแห่งนั้นพรุ่งนี้เช้านะครับผมจะมาเล่าให้พี่ๆพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราสองคนขออนุญาตเดินกลับบ้านก่อนนะครับผม
ฝนตก
ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าที่กระต๊อบหลังนะครับผมบ๊ายบายครับไป
โอ้โหฝนตก
สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเช้านะครับเช้านี้ผมกับน้องเด่นก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ๆถึงกระท่อม ที่เกิดเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วนะครับเราสองคนจะไปเก็บข้าวของของเราที่ได้ทิ้งเอาไว้เมื่อคืนนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมสองคนเนี่ยจะพาพี่เพื่อนเนี่ยสำรวจบริเวณรอบๆกระท่อมด้วยนะครับแล้วก็จะดูด้วยเมื่อคืนเนี่ย มันมีอะไรเสียหายหรือเปล่าที่ โดนกระท่อมเนี่ยโดนเขย่าขนาดนั้นนะนะครับ
ใช่
โอเคครับไปกันเลยครับ ภายในกระท่อมนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก็สภาพกระท่อมเนี่ย ทรุดโทรมค่อนข้างที่จะ มากพอสมควรนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาเล่า นะครับ ประวัติคร่าวๆของกระท่อมที่นี่แล้วก็ที่แห่งนี้นะครับ กระท่อมหลังนี้นะครับเจ้าของเขาสร้างไว้เนี่ยเขาก็สร้างไว้มาทำไร่แต่น่าจะหลายปีมาแล้วนะครับแต่กลางคืนเนี่ย ไม่รู้นะครับคนที่นี่เขาบอกว่า ไม่ไม่มีใครกล้ามานอนคนเดียวที่นี่นะครับ ถ้าจะมาก็มากันมากกว่าสองคนขึ้นไปนะครับ อืมถึงจะกล้านอนนะครับผม เพราะว่ากระท่อมแห่งนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆหลุมฝังศพของอาจิหรือมงนะครับที่เขาเรียกกันนะครับผม
เรียกชื่อไม่ถูก
ก็ก็ก็สองศพนะศพศพเด็กสองศพเลยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเด็กอายุประมาณสิบเอ็ดขวบนะครับผม
สองศพ
คือชาวมงเนี่ยในสมัยก่อนนะครับเขาจะ อพยพย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการเสียชีวิตเขาก็จะฝังนะครับผมแต่ก่อนที่จะฝังเนี่ยเขาจะเอาไข่ไล่โยนในบริเวณที่เขาเขาจะฝังโยนโยนว่าจุดไหนไข่จะแตกถ้าตรงไหนที่ไข่แตกเขาก็จะขุดตรงนั้นฝังนะครับฝังศพนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับไอ้ที่ผมเห็นมือขาวๆนะครับ จับ <laughs> คือต้นนี้นะครับ เนี่ยมือนี่ยื่นมาจากฝั่งนู้นเลยนะครับมือขาวๆจับจับแบบนี้เลยนะครับจับอย่างเงี้ย แล้วเขย่าอย่างนี้นะครับ ผมเห็นปุ๊บแล้วผมก็รีบใส่รองเท้าแล้วบอกน้องเด่นว่าเพนเด่นเพน <laughs> น้องเด่นน่าจะคิดว่าผมพูดเล่นนะครับน้องเด่นก็ยังยังมีท่าทีแบบไม่ไม่ได้อะไรกับคำพูดของผมนะครับจนผม <laughs> เนี่ยจะออกไปถึงหน้าตัวแล้วน้องเด่นที่จะตามผมออกไปนะครับ <laughs> ผมนี่จริงๆหัวฟูเลย <laughs> เออเกิดมาผมยังไม่เคยเจออะไรที่ชัดเจนขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ เอ่อตอนนี้ อากาศเย็นมากเลยนะครับเมื่อกี้เราสองคนก็เดินฝ่าฝนมานะครับฝนเนี่ยก็จะมาแรงบ้างมาเบาบ้างนะครับแล้วก็ลมก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวพัดแรงเดี๋ยวก็เบานะครับเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะเก็บเปลนะครับ ก็ยังดีที่หลังคาเขายังแห้งไปเราไม่เปียกนะครับผม ไฟผมเนี่ยนะครับ ส่วนไฟผมเนี่ยดับไปแล้วนะครับผมนี่ที่ผมลืมไว้เมื่อคืน หน้าไฟถ่านแบตหน้ายังหมดแล้วนะครับ ส่วนคืนเออไม่ใช่คืนนี้ตอนนี้นะครับผมสองคนขอเก็บข้าวของ
ครับผม
แล้วก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเพราะหิวข้าวแล้วตอนนี้
ครับ
<laughs> กว่าจะกล้ามาก็ต้องรอให้แบบ สายๆหน่อยตอนนี้รอให้สายยังไงสภาพอากาศก็ยังอึมครึมเหมือนเดิม
เนี่ยเออคือมืดมืด
ครับผมเพราะว่าฝนตกรู้สึกว่า พายุจะเข้านะครับช่วงนี้โอเคครับผม
พายุจะเข้าใช่
ครับผมตอนนี้เรานะครับเก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมันเป็น ความหวังของผมนะครับเมื่อไหร่จะเก็บเสร็จสักที <laughs> ผมเสียวสันหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ รอบๆก็กระท่อมเขาเรียกว่ากระท่อมนะครับกระท่อมร้างก็ไม่มีอะไรนะครับ เด่นได้ไปเจอหลุมยังอ่ะที่เขาฝังอ่ะ
ผมไม่ทราบเลยพี่เขาบอกว่าน่าจะบริเวณ
มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละเขาบอก
น่าจะบริเวณแห่งนี้แหละ
เขาบอกว่าอยู่บริเวณแห่งนี้แหละนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เขาไม่
ไอ้ ฝั่งนู้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะพี่
เขาไม่ถางให้
มันมีอะไรนั่นน่ะ หลังคาอะไรอะ
ใช่หรออ๋อมันตอไม้นี่ บริเวณนี้แหละนะครับพี่เพื่อน ผมก็ไม่รู้ว่ามันจุดไหนนะครับแต่ใกล้ๆเขาบอกห่างไม่เกินห้าเมตรเขาบอกห่างจากกระท่อมนี่ไม่เกินห้าเมตรนะครับ นี่อะไรอ่ะ โอ้ กล้องผมนี่โอเคสักครู่นะครับ ก็คือก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม เขาบอกว่าคนที่นี่เขาบอกว่า ชาวมงเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยจะแรงมากนะครับจะเฮี้ยนมากนะครับ โดยเฉพาะเด็กนะครับ เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยรู้สึกว่าจะจะป่วยนะครับป่วยน่าจะป่วยเป็นไข้ป่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่มี ยารักษาโรคนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็อยู่ห่างไกลจาก ตัวชุมชนที่เจริญแล้วนะครับ ในสมัยโอ้เป็นร้อยปีแล้วมั้งครับ โอเคครับพี่เพื่อน ถ้าชอบคลิปของผมแล้วก็น้องเด่นจากช่องคนแบกเป้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ให้เราสองคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาชมคลิป ของผมทั้งน้องเด่นแล้วก็ ผมนะครับก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราสองคนจะเอามาลงนะครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ